โอ้โหแล้วพระมาจากไหนเนี่ย
เมืองกาญครับ ที่กบโทรหาโก้
ไม่แล้วพี่สะสมมาหรอหรือว่ามีอยู่แล้ว
ก็มี
ดูจริงแล้วแปลกแปลกเปิดนะ
ได้เลยครับ แต่ผมไม่กล้าแกะ เพราะน่าจะหลุดอยู่
มันหลุดแล้ว
ครับมันหลุดแล้วครับ
มันจะมีซ่อมมุมขวานี่ด้วยนะ นี่มีมือจะมีซ่อมตรงนี้อีกมุมหนึ่ง เนี่ย ผมก็ไม่กล้าดันนะกลัวหักเหมือนกันนะ เพราะว่าตรงนี้มันหักอยู่แล้วอะ
ตอนนั้นมันหลุดเป็นชิ้นอยู่แล้วไอ้ตรงมุมเนี้ย
แล้วพี่มีรูปด้านหลังไหม
ไม่ได้ถ่ายเลยครับ
ตรงนี้ก็จะแตกแล้วนะเนี่ย ไอ้ตรงมุมนี้ก็จะแตกแล้วนะไม่กล้าแกะอย่างเงี้ย ทำไมถ่ายกันอีกสีหนึ่งวะเนี่ย ตรงนี้มันแตกตรงเนี้ย เห็นไหมรอยเส้นเนี่ย มันแตกมาแล้วอ่ะ ไม่กล้าแกะกลัวจะหลุดจะติดมือ อันนี้พี่ตั้งราคากี่บาทอ่ะ
ผมว่าจะเอาสักประมาณ700,000
ลองดันดูไหม
ได้ครับ
นะแต่ข้างล่างนี่มันจะเดี๋ยวต้องบอกอธิบายพี่ก่อนนะมีมุมนี้อาจจะหลุดออกมานะ แต่ข้างบนน่ะหลุดแน่
ครับส่วนน่าจะเป็นชิ้น
ถ้ามันชิ้นหลุดตรงแล้วอยู่แล้วล่ะ ดันดูก่อนว่าด้านหลังเป็นยังไง โอ้ย
ถึง6 โมงครึ่ง ขอเลท2 ชั่วโมง
เสียว
4 โมง
ตอนนี้อยู่ตรงแถวไหนละ อินโดนีเซีย
อีก3 ชั่วโมง 19 นาที
อีกกี่ชั่วโมงนะ
3 ชั่วโมง
จากนี้อีก3 ชั่วโมง โหไม่กล้าดันเลยว่ะพี่เอ๋ย โอ้นี่นะหลุดแล้วนะ
เป็นกรรมการ
ไอ้หัวสั่นด้วย
หักคออีกนะเนี่ย ไอตัวยิงเลเซอร์เนี่ย น่าจะหักคออีก วันนี้ร้านเอ็กซเรย์มันปิด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแบตหมดทำไม
มันบทช้าเลย
ไหนหายอะไร
มันจะเกินหลายมันจะน่าจะหลายชิ้นนะพี่เนี่ย
ตรงนี้นะครับ
แล้ววันนี้ไอ้เครื่องเอ็กซเรย์มันร้านปิดเอ็กซเรย์เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมที่ชำนาญเรื่องซ่อมน่ะมาดูเรียกพี่ถั่วเดี๋ยวให้เขามาดู จะได้กันไว้เพราะแต่ตอนนี้ผมดูหลายชิ้นมากเลยอะ แล้วร้านเอ็กซเรย์มันดันปิด
ผมก็ไม่ได้เอ็กหมายรู้ว่ามันนึกว่าแว่งแค่
ใช่ใช่ ปกติไม่อันนี้มันมีมันผมว่าหลายที่นะ พอมันปะโปโปเลอะเลอะเทอะเทอะอย่างงี้ผมไม่ค่อยกล้าซ่าเลย เนี่ยไม่เอาครับ เวลาพระซ่อมนี่คือมันซ่อมเหมือนมากอันนี้ผมดูว่ามันพอมันรอยปีๆแปลกๆเนี่ยผมไม่ค่อยกล้าซ่าเลย
ยาวถึงพันทิตย์เลย
แบตหมดเหรอ อะไรวะ อุ้ยตกใจหมดเลยตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตุ๊กแก <laughs> ตุ๊กแก
ตามครับ
อ่ะ ลองช่วยดูหน่อยเพราะดูไม่ออกอย่างนี้ผมไม่กล้าซ่าเลยอ่ะ จะมีหลายซ่อมหลายที่หลายมึงก็ลุกดิมึงมานั่งแทนโอ้โห มึงมานั่งแทงกักอีกไอ้เหี้ย แม่งกลัวจะเป็นลม แม่ง
ด้วย
วันนี้เราจะเช่าแต่พระหักๆกันนะ แล้วก็ขายไม่ได้ด้วยนะ ใช่ไหมตอนนี้หักๆแต่ ขายไม่ได้ด้วย
หากว่าซื้อยากนะ
มันซื้อ แล้วนี่หักแบบนั้นมันปะปะโป๊โป๊ไงไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย แต่เผื่อพี่นัทเขาสายตรงไง
น่าจะหลายชิ้นแต่คุณคอ
ใช่ไหม
จุดหนึ่งไง
เนี่ยคอมันพามาคอยละ
นี่
ที่ตอนแรกเห็นแค่บินนะแต่มันคอด้วย
เนี่ยมีคอมาแบบนี้ นี่ชิ้นหนึ่งนี่ชิ้นหนึ่ง แถมมันแตกแล้ว
แถมซ้ายล่างขวาล่าง เนี่ยหลายชิ้น คือวันนี้ร้านเอ็กซเรย์มันดันปิดเนี่ย
อืมครับไม่ได้เอ็กซเรย์มาแล้วนึกว่ามันหักเฉพาะ
มาแค่ตอนแรกนึกว่าฉลับแต่มาส่องพวกไอ้คอด้วยนะ
ซีกเดียว อ่า
คอเสร็จปุ๊บมาฐานในตรงที่ผมใช้ดูตอนแรกอ่ะแล้วมาแกะมาอีกฝั่งหนึ่งด้วย กลายเป็นพุนหมดเลย
ครับ
นี่เขาเป็นมือซ่อม มือซ่อมมือปะมือโป๊ไม่ธรรมดาคนนี้ ซื้อปุ๊บครบจบในที่เดียวพอซ่อมเองด้วยไง
ง่ายเลยครับพี่
พี่เขา700,000สนใจราคาไหนต่อได้เลย ของรุ่นน้องเป็นเพื่อนกับรุ่นน้องใช่กบสุชาว
<laughs> ก็ชาวเป็นน้อง
นักบอลทีมชาติ
พระหักอย่างที่นี้คุณแต่บอกว่าไม่เกิน20อย่างเงี้ย ไม่เกิน200,000
คุยกับพี่ได้เลยสายตรงกับสายอ้อมเจอกัน
เป็นไปได้ไหมครับถ้าไม่เกินนั้น
คือเรื่องพอวันนี้ร้านเอ็กซเรย์มันไม่เปิดน่ะ พี่ก็จะไม่รู้ว่ามันหักกี่ชิ้น
ใช่
ไอ้แม้ว่าเราจะพูดว่าเนี่ยมุมซ้ายล่างมุมขวาล่างหักคอด้วยบินซ้ายบนอีก พี่จะมองว่าเอ้ยจริงปะวะ
มันจะพิสูจน์ให้เห็น
มันไม่สุดแต่พอร้านเอ็กซเรย์คือผมมาเห็นตอนแรกแล้วแต่ผม เผื่อเข้ามาดูแล้วเป็นอย่างที่ผมบอกจะได้เข้าใจว่ามันเป็นแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ร้านเอ็กซเรย์มันปิด ทำให้แบบคนทั่วไปไม่เห็น
อ่าใช่
ใช่
ให้เราก็เข้าใจเลยว่ามันหักแค่ตรงนั้นเลยไม่ได้เอ็กซเรย์มา
ใช่ถ้าตรงนั้นมันยังง่ายเดี๋ยวต่อรองพี่องค์นี้500,000 400,000 กว่า500,000ก็จบละเฉพาะพระนะไม่เกี่ยวกับทอง
ครับ
แต่พอมันแถมมันเรื่อยไงคอกลายเป็นคอหักอีกอะไรเงี้ย เนี่ยเอาเนี่ยด้วยเผื่อแต่นี่ผมไม่ได้ถามราคาแท้แน่ไม่ได้ถามเลย ไหวไหมไหวไหมไหวไหมไม่ไหวก็ต้องไหวนะ นั่น
สภาพนี้ก็ หลักหมื่นกลาง
เฉพาะพระ
เฉพาะ
มันเป็นอะไรปูแข็งสอง
ปูแพงสองแต่ทีนี้พระเขาเดิมแหละพี่แต่เขากดมาไม่เรียบร้อยอ่ะเส้นยังไม่ติดเลยติดไม่ครบ
อ๋อราคาประมาณนี้
ประมาณนี้
แต่คือพวกนี้ไม่เกี่ยวกับทอง
ไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวกับทองนี่พูดเฉพาะพระ
อ๋อครับ
อย่างเงี้ย พี่ก็มองแสนกว่าบาท ไม่เกี่ยวกับทองทองนี่ตัดประเด็นเอาเฉพาะพระ เพราะคนนี้เขาซื้อไปซ่อมต่อไง
อ๋อ
ผมไม่กล้าซื้อไง แต่ตอนนี้คือความรู้สึกของพี่คือพี่ไม่รู้ว่ามันหักกี่ชิ้นแน่ๆนึกว่าเห็นแค่นี้
ที่มา ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ลอง ผมว่าพี่ใส่กล่องไปก่อนไหม
ครับ
ไอ้ร้านเรามีกล่องปะวะ โอ้โหตั้มบริการขนาดนี้กล่องใคร
กล่องที่นี่ครับ
ก็เฮีย
<laughs> เอาไปเลยครับ
ครับ
ใส่ถุงพลาสติกไปก่อนพี่ลองไปเอ็กซเรย์ก่อนอย่างน้อยจะได้เพิ่มความมั่นใจว่า
แล้วก็ถ้ามัน
เวลาจะขายจะได้สบายใจ
ครับผมเดี๋ยวให้กบ
ได้ครับแต่ได้ครับแต่พอดีพอร้านมันปิดอ่ะวันนี้ผมจะเอ็กซเรย์องค์หนึ่งเขาก็ไม่มี
โทรหาเฮีย
ผมว่าอย่าเพิ่งยัดเข้าไปผมกลัวแตกไม่ใช่หรอก
ครับ
ไอ้ใส่ถุงพลาสติกไอ้เจมึงหยิบถุงพลาสติกหยิบถุงพลาสติกให้พี่เขาแยกเป็น2ชิ้นเลย
อ่า
นี่อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งเดี๋ยวมันขบกันนี้แตกกลายเป็น 4-5 ชิ้นเลย แยกกันอย่าใส่อันเดียวกัน อันนี้ปิดไว้ปิดอันนี้วางใส่ถุงก่อนแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ปิดหน้าก่อนปิดข้างใน อันนี้ยังไม่เอาครับ ใช่ไหมพับ อันนี้นี่ผมทำให้ทำอย่างนี้
อันนี้เหรอ
อันนี้ไม่ต้องใส่ไปก็ได้อย่างนี้ ใช่ใช่อย่างนั้นนะ นี่เอ๊ะแล้วพี่ไม่มีกล่องใส่นี้มาไม่กลัวแตกหรอ มาผมใส่ให้มา
น้องสาวน้องสาว
อย่างนี้ไม่แตกแน่ เดี๋ยวพี่ถือก่อน มีหนังยางไหมร้านเรามีหนังยางไหม
กี่เส้นครับพี่
3-4 เส้นก็ได้เส้นเล็กอะเส้นเล็ก 3-4 เส้นใช่ไหมมีเส้นเล็กใช่ไหม
มีเส้นใหญ่เส้นหนึ่งไหมครับ
เส้นใหญ่เส้นหนึ่งได้เลย
ขอบคุณครับ
อันนี้ยังไม่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้รัดขวางไปกันหน่อย รัดขวาง ขวางกล่องอันนี้ยังไม่ได้ครับ อย่างเงี้ยสบายใจเราไปเอ็กซเรย์ก่อนให้สบายใจให้สบายใจก่อน
ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมให้ครับขอบคุณมากครับเฮีย
นะ ได้เลยสวัสดีครับ